สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดกันนะ วันนี้ขออนุญาตมีเฉพาะทองคำนะครับ เพราะผมต้องเดินทางเนาะ <laughs> โอเค เรามาดูที่ Time Frame Day กันก่อนนะครับ Time Frame Day เมื่อวานนี้เราตีเส้นสีเขียวเอาไว้ใช่ไหม เราบอกว่าราคาถ้าเขาจะมีโมเมนตัมลงต่อเนี่ย แท่งเทียนควรจะเป็นแท่งแดง อ่ะวันนี้ ราคาปิดนะเป็นแท่งแดงจริง ๆ ด้วย แล้วก็มีไส้มาปิดไอ้ตรง fair value gap ตรงที่เขาเกิดขึ้นพอดีพอดีเลยนะครับอ่ะราคาก็ปิดตรงเส้นเขียวพอดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นโมเมนตัมลงต่อได้นะ เราก็ต้องไปดูที่ time frame เล็กว่าข้างในแท่งแดง สอง แท่งเนี้ยเขามีแนวโน้มเป็นยังไง มันมีโอกาสที่จะลงต่อได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือแท่งของ time frame day เนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดเนาะอืมอ่ะโอเค time frame สี่ชั่วโมงเป็นยังไง time frame สี่ชั่วโมง ก็ ก็เหมือนกับที่เราคุยกันเนาะว่าราคาเมื่อวานนี้มีโอกาสที่เขาจะ rebound ขึ้นไปหา order block แล้วก็ย่อลงมานะครับอืมก็เหมือนกับที่เราคาดการไว้ ทีนี้เรามาดูที่ไอตัว indicator กันบ้างนะ ตอนนี้ Sto เนี่ยเขาใกล้จะ oversold เต็มทีแล้วนะ ซึ่ง oversold ก่อนหน้าเขาอยู่ต้องข้างล่างนะ อย่างที่เราบอกนะครับ ตรงนี้เราไม่นับเป็น oversold นะ oversold ก่อนหน้าเขาอยู่ตรงนี้ ยังไงก็ตาม ถ้าเขาลงมา oversold เนี่ย หรือ หรือจะ rebound กลับขึ้นไป มันก็มี สอง อย่างเนาะ ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไปเลย อันนี้ก็จะยังไม่ oversold อีกนะ ไอ้ตรงที่ผมวงกลมตรงนี้ก็ยังจะไม่ oversold นะครับ ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไปเลยวันนี้เนาะ แต่ถ้าเขาลงต่อสมมุติว่าเขาลงต่อแล้ว Sto เขา oversold เนี่ย มันจะเกิดการค้างดีดนะครับ ค้างดีดจากรอบของ Sto เนี่ยรอบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะ rebound กลับขึ้นไป ทีนี้ rebound กลับขึ้นไป เรายังไม่รู้ว่าจะ break high หรือไม่ break high โดยปกติอะถ้าระยะไกลขนาดนี้ควรจะ break high ขึ้นไปเลย เพราะว่าเขาควรที่จะรักษาความเป็นขาขึ้นนะครับ รักษาความเป็นขาขึ้นก็ต้อง break high เกิด break of structure แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาขึ้นไปแล้วไม่ break high เนี่ยนะมีโอกาสที่จะกลายเป็นขาลงได้ นะครับ อืม เนี่ย ถ้าเขาย่อลงมาแล้วหลุดตรงนี้อีกนะอย่างที่คุยกันเมื่อวานนี้นะ เหมือนเลย เหมือนรูปที่คุยกันเมื่อวานเลย อันนี้เกิดอะไร Shift in Market Structure ใช่ไหมอืม แล้วอันนี้ก็เกิด เอฟ อาร์ นะครับ ก็เป็นไปตามที่ มันก็จะเป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเวลาเขา rebound เนี่ยเขาจะ break high หรือเปล่านะครับ อืม สี่ชั่วโมงเราก็ยังไม่เห็นอะไรนะ เพราะว่าเห็นแค่ว่าเขามีการลงมาเนี่ยเป็น correction อย่างนี้ A B C อย่างนี้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะเห็นชัดเจนขึ้นนะมันมีข้อควรระวังอยู่ สอง อย่างหรือว่ามีมุมมอง สอง แบบอะใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ time frame สี่ชั่วโมงก็เห็นแล้วล่ะ แต่ผมจะไปอธิบายใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค time frame หนึ่งชั่วโมง เราเอา Fibo ออกก่อนละกันเนาะปึ๊บ เราก็เอาไอ้ที่มันใช้แล้วเนี่ยออกไปปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เขาลงมาหาแนว order block แล้ว ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะ rebound กลับขึ้นไปนะ ตอนนี้นะ ถ้าสมมติว่าเขาลงต่อก็ลงได้อีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่า Sto เขาก็อยู่ในเขต oversold แล้ว อาร์ เอส ไอ นี่ก็ใกล้จะ ใกล้จะ oversold เช่นเดียวกันนะ ซึ่งรอบของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะ เอาที่เขาจิ้มแบบลงมาต่ำกว่า สามสิบ จริงๆ มันอยู่ตรงตรงนี้นะซึ่งมันมี divergence ด้วยใช่ไหมตรงเนี้ย อืม ตรงนี้มันไม่จิ้มเราก็ไม่นับมันนะครับ อืม อาจจะต้องไปดูที่ time frame ที่แบบเล็กกว่าชั่วโมงไปนิดนึงนะตรงนี้อาจจะจิ้มก็ได้นะ แต่ยังไงก็ตามนะ ถ้าเราเอาตรงนี้เป็น Sto ที่เขา oversold ไม่ใช่ Sto ดิ อาร์ เอส ไอ ที่เขา oversold เนี่ย รอบมันก็เป็นรอบรอบนี้นะครับ ซึ่ง low ก็อยู่ห่างกันอยู่ดีอะยังไงก็ตามเขาก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปแน่นอนนะครับ อืม อ่ะทีนี้เรามาดูไอ้ตรงที่เขาทำสามคลื่นอะถ้าเราเรียกง่ายๆนะเขาทำสามคลื่นลงมานะครับ นี่นี่อย่างนี้นะครับทำสามคลื่นลงมา มันมีมุมมองได้อยู่สองมุมมองนะครับมุมมองแรกก็คือเป็น A B C ก็คือเป็น correction นะ ถ้าเป็น correction เนี่ย อย่างเงี้ย มีโอกาสที่ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไป แล้วเบรกไอ้ตรง B นี่ขึ้นไปนะ มันก็จะเหมือนลักษณะเป็นเหมือน bullish flag ใช่ไหมเออ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้ หมายถึงว่า break high อะทำ break of structure อะขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเป็น correction นะ ถ้าสมมติว่ามุมมองเป็น correction A B C อย่างเงี้ย มีโอกาสที่เขาจะ break high ขึ้นไปได้นะครับ อืม อันนี้เป็นมุมมอง correction แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันเป็น หนึ่ง นะ แล้วตรงนี้เป็น A B แล้วถ้าขึ้นมาไม่เบรกตรงนี้นะ เป็น C สมมุตินะ เป็น C มันจะจบ wave สอง ไอเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ผมต้องการ <laughs> ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะ ผมก็จะ sell ตรงบริเวณที่เขาขึ้นไปแล้วไม่เบรกไอ้ตรง high ตรงเนี้ย high เดิมที่เขาทำไว้เมื่อวานอ่ะ อันนี้แหละจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า strong B C fail ราคามันจะลูดลงไปแบบนี้เลยนะ ก็คือเป็นเหมือนกับคลื่นสามอ่ะ เออ สาม แล้วก็มีอาจจะเป็น สี่ แล้วค่อยลง ห้า อย่างนี้นะ เนี่ยสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนแบบว่า sell ยาวๆเนี่ยก็ต้องก็ต้องลุ้นให้มันเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขอวัด B ก่อนว่า B เขาเกินระยะที่ควรจะเป็นหรือเปล่า มันเป็น B strong B ได้หรือเปล่านะ ผมขอวัดก่อนนะ อ่าโอเค ยังได้อยู่นะครับ ผมขอลบเส้นสีแดงที่ผม mark ไอ high เดิมไว้เนี่ยที่สอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ออกก่อนนะ มันจะได้ดูชัดๆนะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยน Fibo หน่อยจะได้เห็นชัดๆนะ อืม เนี่ย ถ้าวันนี้เขา rebound กลับขึ้นไป เขายังไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย เนี่ย อยู่แถวๆเนี้ย แล้ว rebound กลับขึ้นไปไม่ไม่เบรกไอ้ตรง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสนะที่จะเป็นไปได้ก็คือ หนึ่ง A B C ได้ เพราะว่าระยะ B เนี่ยเขายังเป็นระยะที่อยู่ในเขาเรียกว่าเป็น strong B ได้อะถ้าถ้าเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะที่อาจจะไม่ใช่ strong B แล้วเวลาเขากลับขึ้นมาบางทีเขาอาจจะมีการ break high ได้นะครับ อันนี้ยังอยู่ในระยะที่เป็น strong B อยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้นนะ ถ้าใครสมมุติว่าอยากจะ buy อ่ะ มันมีมุมมองการเทรดได้แบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ไปวางแผนเทรดนะครับ ก็คือถ้าคนอยากจะ buy จากไอ้ตัว order block ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงละกัน เพราะว่า เพราะว่ามันใน time frame เล็กอะ่ะ อย่างเช่น สิบห้า นาทีมันเป็นขาลง เราก็ต้องรอให้มันเกิด อาจจะ pattern กลับตัวใน time frame เล็กไหม ประมาณ ห้า นาทีอะไรเงี้ย แล้วค่อย buy ขึ้นไปอย่างเงี้ย เราจะคาดหวังว่ามันจะ break high หรือไม่ break high ก็แล้วแต่เนี่ย เรา buy ขึ้นไปก่อน ถ้ามันไม่ break high เราก็ sell ลงมาอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ แต่ถ้าโอเคมัน break high ก็เราก็ถือ buy ยาวๆไปก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆวางแผนนะ ว่าจะมา buy ที่ order block นี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะ เพราะว่า time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเขายังเป็นขาลงอยู่นะ เพียงแต่ว่า order block เนี้ยมันมาอยู่ใกล้ๆกับที่ อาร์ เอส ไอ กับ Sto เนี่ยเขากำลังจะ oversold พร้อมกันด้วยนะ อันนี้ก็ต้องพิจารณานิดนึง ขอให้มี pattern กลับตัวใน time frame เล็กแล้วค่อย buy ก็แล้วกันเนาะไปดูที่ สิบห้า นาทีเนี่ยจะชัดเจนหน่อยนะครับ สิบห้า นาทีเห็นไหม คือไอ้ที่เรา เอ๊ะผมคุยกับนักเรียนในห้องหรือว่า หรือว่า ไอ้ที่ขีด Trend line liquidity เนี่ย ไม่แน่ใจว่าผมคุยกับนักเรียนในห้องหรือว่าทำแผนกันแน่เนาะแต่ว่า พอมันเป็น trend line อย่างเงี้ยปุ๊บพอมันหลุดเนี่ย โอกาสที่มันจะลงมาแล้ว demand นี้จะเอาไม่อยู่เนี่ยมีสูงมาก เมื่อวานผมพูดไว้ถ้าพูดไว้กับนักเรียนก็ก็นักเรียนมาดูก็ขอให้รู้ไว้ว่าเหมือนตามที่พูดนั่นแหละ ถ้ายังไม่ได้พูดก็อธิบายทีละกันนะครับ ในในคลิปอ่าเพื่อนๆคนอื่นๆจะได้รู้ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่ามันมีการขึ้นมาเป็น trend line อย่างเงี้ยอ่าผมก็เคยพูดหลายหนแล้วแหละ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุด trend line ปุ๊บ ไอ้ trend line ที่เมื่อก่อนเคยรับราคาอยู่ มันก็กลับกลายเป็นเรียกว่า trend line liquidity อ่ะมันมีโอกาสลงไปจนหลุดจุดเริ่มต้นของไอ้ตัวที่เขาเป็น trend line มานะครับ อันเนี้ยเราใช้บ่อยนะในการเทรดทองคำเนาะเราอย่ามา buy ที่ตรงนี้โดยเด็ดขาดนะ เพราะมีโอกาสที่มันจะทะลุสูงแบบนี้นะครับ ถ้าเห็น trend line แล้วมันหลุด trend line ปุ๊บ เราไม่มา buy ข้างล่างนะ เออ มีโอกาสที่มันจะหลุดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะโดน stop loss นะ ทีนี้ถ้าเราดูเงี้ย โอเค time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเขาเป็นขาลงแล้วนะ เพราะว่า หนึ่ง เขามี change of character สอง เขามี break of structure ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลบแล้วเราก็ อันนี้คือเส้น high เดิมนะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ผมลบออกก่อนนะปุ๊บ แล้วก็ลบ demand ออกก่อน มันเกิด break of structure ตรงนี้ อ่ะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย break of structure มีโอกาสที่ราคาเขาขึ้นไปไม่ทำ high แล้วเขาจะลงต่อนะครับ high เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ย้ายมาอยู่ตรงแถว high เดิมที่เมื่อวานเขาทำเอาไว้นะครับอืมเนี่ยถ้าเขาไม่ break high นี้ มันก็จะเป็นในกรณีเคสที่สองนะที่เราคิดว่าตรงนี้เขาเป็น หนึ่ง ตรงนี้เขาเป็น A ตรงนี้เขาเป็น B ถ้าขึ้นไปเป็น C แล้วไม่ผ่าน High นะครับ มันก็จะจบ wave สอง และเดี๋ยวลง สาม แบบยาวๆ ใครที่จะ sell ก็แค่มี stop loss แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะครับ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า irregular flat ก็ได้ก็คือเป็นแบบนี้นะ irregular flat ก็คืออ่าอะไรนะ break high มานิดนึง มาที่ order block ตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นได้อยู่นะ ก็คือเป็น A B C ได้อยู่แต่ขออย่างเดียว อย่าให้ break high ที่เขาทำไว้เดิมอะ all time high อะเราต้อง stop loss ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็น irregular flat นะครับ ก็ยังลงได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไม่ break high มันจะเป็น irregular failure flat นะครับ ก็คือ strong B C fail นั่นเองอ่ะ C fail ก็หมายความว่า C ไม่ break high ตรงนี้นะ ถ้าถ้าขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมีเริ่มมี pattern กลับตัวลงใน time frame เล็กนะ ผมจัดหนักเลยนะแถวนี้นะ อืม เพราะว่า wave สามเนี่ย มันจะยาวมาก อ่า wave สามมันก็คือมันส่งเสริมแล้วอ่ะ B มันส่งเสริมแล้วว่ามีโอกาสที่จะลงได้ไกลนะ อันนี้เราลองไปวางแผนกันดู ทีนี้มาดูแนวรับบ้างนะครับ ถ้าวันนี้เช้าตอนช่วงเช้าคา rebound เนี่ย แนวรับเขาจะเอ้ยไม่ใช่แนวรับ แนวต้านเขาจะอยู่ตรงไหนบ้าง แนวต้านหนึ่งก็ตรงนี้แหละ เตี้ยๆตรงนี้แต่ว่ามันก็เตี้ยเกินไปนะ แต่ว่าก็ให้ไว้ก่อนละกันนะ เป็น demand zone ตรงนี้หนึ่งแล้วก็แหมมันมี สิบห้า นาทีเนี่ยมันมีหลายจุดเหลือเกินนะ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะว่าจุดไหนเหมาะสมนะครับ จุดเด่นของแต่ละโซนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอ่ะจุดเด่นของโซนข้างบนอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สองสี่หกหก ถึง สองสี่ห้าศูนย์ อ่ะจุดเด่นนี้ก็คือมันมีการไป sweep liquidity แท่งเทียนหรือสวิงก่อนหน้าอ่ะตรงนี้จุดเด่นของเขานะ มันก็เป็น โซนแข็งแรงอ่ะไว้ง่าย เนี่ยไป sweep liquidity ตรงนี้ เฮ้ย ใช้ผิดเดมมันต้องเป็น supply มาเขียนเป็น demand ได้ไงเนี่ย สองสี่หกหกถึง สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ อ่ะเนี่ยมันมีการ sweep liquidity ด้านข้างนะ ถ้าเขาขึ้นมาโอเค อันนี้เราก็ sell นะ แต่ว่ามี stop loss นะ เฮ้ย อันนี้ก็ supply สองสี่ห้าห้า ถึงสองสี่ห้าเจ็ดอ่ะ อันนี้จุดเด่นเขาก็คือ คือสร้างโซนก่อน บี โอ เอส อ่ะ แล้วก็มี imbalance นะอันนี้ก็ ถือว่าดีเลยระดับหนึ่งอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ดีมากนะครับ โซนล่างสุดนี้ก็ <laughs> เอาไว้เผื่อๆแล้วกันนะ แต่ว่ามันมันเตี้ยเกินไปนะครับ สองสี่ห้าศูนย์ ถึง สอง สี่ห้าสามแล้วกันนะครับ อืม มัน ก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้สวยอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็น swap zone อ่ะ ก็คือ ไม่ใช่ swap zone สิ เป็นโซน คือ อาร์ เอส Flip อ่ะ ตรงเนี้ย เออ ก็หมายความว่า จากแนวรับเนี่ย กลายเป็นแนวต้านประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ อืม ไม่มีอะไร เนาะ เราก็ดูประกอบแล้วกัน ถ้า Sto เขาขึ้นมา overbought ตรงโซนไหนอ่ะ อืม แล้วมีอาจจะมีแท่งเทียนกลับตัวหรือ pattern กลับตัว เราก็ sell ละกันนะ ผมให้โซนไว้สามโซนนะครับ แต่ถ้ามันเบรก ขึ้นไปเนี่ย เราต้องระวังนะ ถ้าโอเคเบรกแล้วไปใช้ order block แล้วลงต่อเนี่ยโอเค แต่ถ้าเบรกแล้วมีแนวโน้มขึ้นไปข้างบนต้อง stop loss นะ เดี๋ยวโดนลากนะครับ อืม เลือกโซนดีๆแล้วกันนะ ในการที่จะ sell นะ เดี๋ยว วันนี้ถ้า มี เรียกว่าอะไรนะ มีผลเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำคลิป เดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีหนึ่งในวันอาทิตย์นะครับ อธิบายว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อนะ โอเค วันนี้คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ